สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะให้ทุกคนมารับชมการดัดเชสซีกันนะคะ มาเริ่มรับชมกันได้เลยค่ะ ไปกันเลย
ครับก็มาต่อกันนะครับสำหรับการตั้งค่าตัวดัดเชสซีนะครับสำหรับมาตรฐานรถอีซูซุนะครับ วันนี้ก็มาดูในส่วนของช่างชำนาญการนะครับ ในการดัดตัวถังนะครับ ในกรณีที่เกิดอุบัติเหตุนะครับ จากกรณีเชสซีเสียหายนะครับ เราก็จะให้ทางช่างผู้ชำนาญการนะครับ ดัดเชสซีให้คงค่าเหมือนกับ มาจากโรงงานนะครับ โดยใช้ตัวจิ๊กซอว์นะครับ เป็นตัววัดค่าขนาดของตัวเชสซีนะครับ ให้ได้ค่ามาตรฐานของ ตารางการบำรุงรักษาตัวเชสซีของโรงงาน
ขอบคุณสำหรับคลิปนี้ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย